สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าฮะ โอ้พอเห็นน้ำข้างหลังเราก็คุยเรื่องน้ำกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่น้ำท่วมตอนนี้กำลังฮิต
น้ำท่วมดูภาพหน่อยที่อยุธยาและกบินทร์บุรีอยุธยาก็ท่วม ท่วมไปแล้วแต่กบินทร์บุรีนี่ก็ท่วมแต่ว่าเขาก็คัดค้านเรื่องการเปิดประตูระบายน้ำเองเขาอยู่ บอกให้เปิด ระบายน้ำออกไปบ้างเขาจะได้เดือดร้อนน้อยลง ที่กบินทร์บุรี
ประตูไหนอะประตู
ตรงอำเภอกบินทร์บุรี
ประตูระบายน้ำหรือประตูดวง
<laughs> ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงส่วนไหนอะเขาบอกอยู่ตรงกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนเนี่ย เขาก็เหมือนกับ เขาคงเดือดร้อนกันเยอะเลยเปิดประตูขอเปิดประตูน้ำหน่อย เพราะข้าวที่ยังยังเขาเรียกปลูกไว้ยังไม่ได้เกี่ยวอีกเยอะเลยไง
อือฮึ
อืม ก็รอดูเหตุการณ์กันต่อไปว่าจะมาถึงกรุงเทพขนาดไหนยังไงแล้วก็วันที่ยี่สิบห้านี่ก็ บอกว่ามีมรสุม
ครับ
จะมาอีก
ครับ
นะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดก็จับตามองเอ่อดูเรื่องการพยากรณ์อากาศกันดีๆครับ ว่าจะไปยังในทางไหน น้ำท่วมมาแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของดาบตำรวจ ที่ คิดสั้นยิงตัว ตายเพราะว่าไปค้ำประกัน ค้ำประกันเงินเงินกู้ให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนเสียชีวิต
อืม
เลยต้องรับภาระหนี้แทน
อ๋อแล้วยิงตัวเองตาย
เลยยิงตัวเองตายยิงขณะที่ต่อหน้าลูกเก้าขวบที่อยู่ในห้องเลยนะ
โอ้
อืมแล้วรู้สึกว่าเครียดหลายด้านอ่ะเพราะว่าเครียดเมียที่แบบเลิกกันด้วย เลิกไปสี่ห้าเดือนอ่ะ ก็แสดงความเสียใจกับดาบด้วยนะครับ ยังไงเรื่องการเซ็นค้ำประกันนี่น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
อืมครับ
ถ้าเอ๊ะถ้าเผื่อสมมุติคนที่ไปติดหนี้จริงๆแล้วคนเขาเขาเสียชีวิตเราเราต้องจ่ายแทนเขาด้วยเหรอ
อืม ก็ไม่ต้องจ่ายครับ
นะ เขาเสียชีวิตนะนะ
ก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับไม่มีอันนั้นนะครับก็ไม่ต้องจ่าย
เออ เออ ก็เขาเสียชีวิตนะนะ
เพียงแต่ว่าเขาก็ไปคิดมากนะ
อืม
แล้วราชการมันไม่เหมือนเอกชนไงราชการมันไม่จ่ายเกิดถูกฟ้องเงี้ยมันก็อาจจะออกจากราชการ
ก็ อืม อ๋อ
แต่ก็ก็ทำยังไงอะครับก็มันไม่มี
อืมแล้วคนนั้นเขาก็ไม่
มันไม่มีก็ไม่ต้องจ่าย
เขาไม่ได้หนีด้วยนะเขาเสียชีวิตด้วยนะ
เออ
เออ
เอาเรื่องอื่นต่อไปมีอะไรไหม
อีก อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของเด็ก เทคโนเทคนิคเทคช่างกล
ครับ
ตีกันจนแขนหลุด กระเด็นเลยครับจากจากฝั่งธน ข้ามฝั่งไปทางฝั่งพระนครฝั่งพระรามสาม
อืม
แล้วก็ตีกันแขนหลุดโดยใช้ได้ไอ้มีดไดมีดไดหญ้ายาวๆเนี่ยดูดูสภาพมีดนะฮะ
มีดไดหญ้าในยุคนี้มันยังมีอยู่อีกเหรอ
นี่ <laughs> คือไม่มีเครื่องตัดหญ้าไงอยากออกกำลังกายเนี่ยดูเลยฮะ
ตกลงขายมีดไดหญ้าไว้ให้เด็กช่างกลไปตีกันเหรอ
เขา <laughs> ไว้ด่าหญ้าไอเด็กพวกนี้มันใช้ผิดประเภท
อ๋อมันเห็นแขนเพื่อนเป็นหญ้าไง
เออเห็นมาโผล่มันพิ้ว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 เงี้ยมั้ง
ฟันเลยอ่ะ
ก็
อุ้ยเล่มนี้เห็นข้อมือเลยนะเล่มนี้เห็นข้อมือเลยฮะ
ก็ตีกันตีกัน ตอนแรกผมจะเอานั้นแหละแต่คุณจิมมี่กลัวว่าจะมันสยดสยองเกินไป
ไม่ไม่ไม่มันอย่างนี้ไม่เป็นไรมันไม่ใช่เป็นศพไงถ้าเป็นศพเสียชีวิตอะไรเงี้ยผมไม่ชอบอย่างเงี้ยมัน
อืม เนี่ยแต่ข้อข้อข้อมือซ้ายคือ
เออข้อมือนี่ไม่เป็นไรหรอก
เขาจะฟันมาก็เอาแขนรับไง
ดูหนังผีบ่อยๆฮะอย่างนี้
ดีกว่าโดนหัว <laughs> แต่ก็พอถึงโรงพยาบาลเสร็จหมอก็บอกต่อไม่ได้เพราะเซลล์เซลล์เนื้อมันตายแล้ว
อันแต่ยังดีเป็นข้อมือซ้ายนะ
ถ้าเผื่อขวานะแต่ถ้าเผื่อเขาถนัดซ้ายก็ จบ
แต่ให้ให้ดีก็ ก็อย่าเลย
ไม่ต้องขาดเลย
เออ ครับใจเย็นๆกัน
อืมครับเด็ก
เด็กสมัยนี้ใจร้อน
ใจเย็นใจเย็นถ้าเผื่อมีอะไรไม่ ไม่พอใจกันมันก็ตีกันนะเนาะ
ไหว้กัน
<laughs>
เออนะมีอะไรก็เอ้ยแน่จริงมึงไหว้กูก่อนดิเอามึงอะไหว้ก่อน
จริงๆ จริงๆแล้วสมัยก่อน
อืม
จำได้ที่เขาตีกันก็แค่ ใช้ไม้ใช้อะไรตีกันหัวล้างข้างแตกเลยเดี๋ยวนี้เล่นระเบิดเล่นปืนเล่น
เดี๋ยวนี้มันปืนปากกาฮะ
อืม
สมัยก่อนมันไม่มีปืน
ใช่มันก็แค่ไม้อย่างมากเหล็กฟุตคัตเตอร์
เล็กๆนี้ สมัยก่อนอาจจะแบบว่ามีมีไม้หน้าสามใช่ไหม
อ่า
เออแล้ว
ที่คมสุดก็คัตเตอร์
ทำอะไรไม่ได้ขว้างทราย <laughs> ตีตีตีกันอยู่ริมทะเลตีกันอยู่ริมหาดเอามาหน้าสามบทเสร็จทำอะไรเฮ้ยอาวุธไม่มีสร้างขว้างทรายแม่งเลย
<laughs> ใส่ เออให้ใส่ตามองไม่เห็นจะได้เข้าชาร์จได้
นะครับหรือไม่ก็เอานิ้วจิ้มตา
ฮะ <laughs>
เอาจริงผมก็เคยไปบู๊ไงตอนนั้นแบบว่า
อืม
ซัด คนแบบเขาทำร้ายผู้หญิงใช่ไหมไอ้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 ตั้งการ์ดเอ้ยเข้ามาอะไรเงี้ยมันไม่ได้ผลเราต้องจับอย่างนี้ขยี้หัวหัวมันฟาดกับกำแพงครับผู้ชมฮะ
อืมอืม อืมอืม ครับ
นั่นแหละ
นั่นหายเมาเลยใช่ไหม
มันจะได้หายเมา
<laughs> มึนหัวแทนฮะ <laughs> เอออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจเรื่องของ
อ่ามีอะไรอีกครับ
ลักลอบขนงาช้าง ถูกยึดได้
อืม
ถูกยึดได้
เขาเอาไปทำอะไรงาช้าง
ก็เอามาเป็นเครื่องประดับไปทำนู่นทำนี่ของบ้านคนที่มีเศรษฐีมีตังค์อ่ะ
ทำไมหญิงหญิงจะหลงเหรออู้บ้านพี่มีงาช้างงั้นตกลงหนูยอมเป็นแฟนด้วยเงี้ย
ฮะ คงเป็นเรื่องบารมีเหมือนต้มยำกุ้งอ่ะนะหนังต้มยำกุ้งที่เป็นเอาไปแล้วมันมีบารมีคงเป็นมีบารมีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มูลค่าห้าสิบหก
โอ้บ้านพี่มีงาช้างดูแลแลดูมีบารมีจังเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วหลังนี้ถ้าเผื่อกินข้าวซื้องาขาวมานี่งาเหมือนกัน
เออโอ้พี่พี่มีงาช้างด้วย
อืมห้ามีห้าสิบหกกิ่งรวมแล้วมูลค่ายี่สิบล้านบาทแล้วก็พร้อมเงินสดที่ติดสินบนเจ้าหน้าที่ อีกหนึ่งล้านบาท
โอ้ประโยคหลังนี่แย่
เนี่ยอันเนี้ย คืองาช้างรอบรองไม่เท่าไหร่แต่สุดท้ายเนี่ย
ไม่แล้ว ช้างกว่าจะโตทั้งตัว นะเสร็จแล้วก็ฆ่าช้างเพื่อเอางาแค่นี้
ใช่ ใช่แค่นี้เอง
โอ
แล้วก็ปล่อยล่าให้เน่าไป
้
ไม่รู้ว่านี้ลักลอบเข้ามาจากต่างประเทศหรือยังไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะตามข่าววันนี้ผมมีดูดูมีแค่ตรงหัวข่าวแค่นี้เอง รายละเอียดตรงนั้นไม่มี
คือมันเป็นความนิยมที่มีมาแต่โบราณกาล
ใช่
บางเรื่องมันก็ต้อง เปลี่ยนไปนะฮะยุคใหม่แล้ว
อือฮึ ลองก็ใช้งาช้างเทียมอ่ะแต่ทำให้มันเหมือนเป็นพลาสติกเป็นไฟเบอร์อะไรเงี้ย
เออ ยุคนี้ต้อง ดูอย่างอื่นฮะมีบารมี
เนื้อตรง
มีมีข้าวสารเยอะเงี้ยมีบารมี
เลอะ เออข้าวสารเยอะเห็นบอกว่า ไอ้ข้าวสารเนี่ยก็บอกว่าจะ จ่ายข้าวสารเป็นค่าเช่าโกดังแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วเจ้าของโกดังก็จะ
เมื่อวานนี้นี่นี่นี่ผมก็รายงานมาก็ก็บอกว่าก็แล้วแต่โกดังบางโกดังไหนยอมก็ยอมบางโกดังไหนไม่ยอมก็ไม่ต้องยอม
ยอมรับ เหรอ เหรอ แล้วถ้าเผื่อในโกดังข้าวเน่าเยอะ
อ้าว ก็ไม่เป็นไรก็ไปทำค่ารีไซเคิล
<laughs> จะรีไซเคิลยังไง <laughs> เออ
ก็ก็เห็นข่าวว่าเนี่ยรัฐรัฐเท สี่พัน ล้านจ่ายโบนัสข้าราชการครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
อ่าฮะใช่ฮะ
เนี่ยหาว่าเราโม้เนี่ยใครเป็นข้าราชการ
ครับ โบนัส
มีโบนัส สี่พัน ล้านนะ
อืม ไม่อ่า
ไม่เป็นไรมันเบี้ยวอ่ะเอาตรงนี้หน่อยให้มันเห็นคำว่ารัฐหน่อย
เยี่ยม
สี่พัน ล้านจ่ายโบนัสข้าราชการอะไรข้างล่างนั่นอะไรรถไฟ
อ่า รางรถไฟ
ตกรางอีกแล้ว
ไอตัวสับรางพัง
อ๋อไม่เกี่ยวกับรางเก่า
ก็ก็ก็รางเก่าแหละ
งั้นแสดงว่าคนสับรางคนนี้นิสัยดีไปต่อไปต้องเปลี่ยนใหม่นะ
อ๋อ ต้องเอาคนเจ้าชู้กระล่อนกระล่อนหน่อยใช่ไหม
ใช่ต้องเอาคนเจ้าชู้กันล่อนกันล่อนเป็นพนักงานสับรางการรถไฟ
เออ
ต้องเช็คก่อนเลยว่ามาสมัครอ่ะน้องมาสมัครทำอะไรผมมาสมัครเป็นพนักงานสับรางรถไฟครับ
อ๋อ
อ่ามีแฟนกี่คนยังไม่มีครับอัดตก
ก็
อ่ะน้องมีแฟนมากี่คนสี่คนแล้วครับอ่าโอเคงั้นผ่านอย่างนี้อ่า
นักการเมืองไง น่าจะทำได้ทั้งก้อนทั้ง
นักนักการอันนี้เรื่องสับรางนี้ต้องเป็นเรื่องของ
ลื่น
เอ่อแมลงดาอย่างเดียว
แมลงดา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมีมีแฟนเยอะบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวที่มีผมมีแฟนเยอะผมไม่ได้เป็นแมลง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะจะแซวเรื่อง สี่พัน ล้านจ่ายเป็นข้าราชการ
อ่าครับ
จูงใจทำผลงานเน้นผ่านเกณฑ์นะครับ
ครับ
นั้นก็ก็ข้าราชการก็เตรียมเตรียมยุ้งข้าวอะไรไว้บ้างก็ดี
อ่า อ่าลอง
นะฮะเผื่อเงินหมดเขาให้เป็นข้าวสาร
อือฮึ
ก็จะได้มีที่เก็บ
<laughs> เออ
เออนะ
เออใช่
ผมว่าน่าสนใจได้เป็นข้าวสารนะก็ดีออกอืมไม่ต้องลำบากนะเวลาซื้อข้าวเนี่ย
เออ
เวลาซื้อข้าวนะ
อืม
ลำบากเข็นเข้ารถซูเปอร์มาร์เก็ตปุ๊บ
อืม
หนักกว่าจะยกเข้าบ้านหิ้วโอ้หนัก
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นได้
ได้ข้าวเลย
เออได้ข้าวเนี่ยดีเป็นโบนัส
จะไปตักจะไปตักที่ไหนตอนไหนก็ได้ใช่ในโกดังนะ <laughs> ไม่ต้องเอากลับบ้าน
คุณผู้ชมวันนี้มีหลายเรื่องที่คุณผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
ครับ
นะฮะตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ลามไปตั้งแต่กบินบุรีสระแก้วปราจีนบุรีนะครับที่นครปฐมมันบอกมีจระเข้ออกมาอาบแดด
ครับ นะฮะ <laughs> จระเข้ฝรั่ง
เออนะครับแล้วก็อยุธยาเมืองเก่าของเราก็โดนแล้วนิคมอุตสาหกรรมจะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับ นะฮะ
นะครับรวมถึงเรื่องของ รัฐบาล จะแถลงผลงานลูกจะไหวเนี่ยฮะ
นะฮะ
ไหนจะถามคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคิดรัฐบาลมีผลงานหรือไม่หรือถ้ามีแล้วท่านจำประทับใจอะไรบ้างผลงานของรัฐบาลนะครับเขาแถลงใหม่นี้นะ
ครับ เออ อืม
เออ นะฮะ
รอดูกันต่อไป
แล้วก็มีเรื่องของสองศูนย์สองศูนย์ก็มีทะเลาะกันเรื่องโลโก้นะครับฝ่าย
ครับก๊อปไม่ก๊อป
เอ่อฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านนะฮะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องนี้ในช่วงหน้า
อือฮึ
อ่านี้เบรกก่อนครับ
ครับ